คือบ่ปานคือเฮ็ดจั่งซั้น คือบ่ปานพ่อใหญ่ เอาเอาเอา จัดเปอร์ป๊าป๊าไปไหน ใครทำ สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุ้ยก็สิลงไปหาเก็บเห็ดขมในดงบ้านผือเฮานี่ล่ะค่ะ หม้องนี้ที่ถ่ายนี่ก็คือป่ามันสวนมันเด้อค่ะ พี่น้องชาวบ้านผือเพิ่นเริ่มพากันปลูกมันล่ะค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าอากาศก็ค่อนข้างดีนะคะ แต่มื้อนี้สิหมานบ่หมานนี่ก็ยังบ่ทันรู้ดอกค่ะ ประชากรในการเก็บเห็ดก็หลายเหลือเกินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปเมืองเป็นกำลังใจให้สาวนุ้ยนะคะ ว่าสิได้หลายปานใดเนาะค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ตอนนี้ยังเช้าแฮงอยู่เด้อค่ะ ต้องใช้แฟลชในการถ่ายล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวบ่เห็นหุงเลยค่ะพี่น้อง ยังเป็นรุ่นนี้อยู่เด้อค่ะ มื้อวานนี่มาเอาไปแล้วรอบหนึ่ง กะบ่ได้ใหญ่ขึ้นไปไสมาไส อืมก้อนนี่แหละ บ่เอาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย บ่เอาก็บ่ยั่งคือเก่า เพราะฉะนั้น เอาดีกว่า อืม โอ้ย เนี่ย ต่อแถวเรียงกันแบบแซ่บเลยค่ะ นี่คือผลงานของมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง ได้มาอยู่หนึ่งกระแตะละค่ะ ดอกกำลังหน่อยๆพ่อก่อยพ่ออันนี้เลยล่ะค่ะ เบิ่ง คลิปนี้ก็สิจบลงซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คุยกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ